สวัสดีครับพบกับทีเด็ดจารย์บ่าวประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในศึกมวยมันสนั่นเมืองณเวทีมวยรังสิตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจะมีอยู่ สอง ช่วงด้วยกันนะใครที่สนใจเดิมพันมวยสดมวยสเต็ปมวยพักยก แอดไลน์มาเลยที่ แอท เจ็ดศูนย์เจ็ด เอส วาย เอ็น วาย บี มีแอดนำหน้าด้วยนะ ช่วงที่ หนึ่ง จะเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยจะมีคู่ชกทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกัน โดยคู่เอกจะเป็นยอดกล้าพอวิเศษยิมปะทะแก่นอุบลพอหลักบุญในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ มาเริ่มกันที่ยอดกล้าพอวิเศษยิมอายุ สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชาวจังหวัดอุทัยธานี เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องศอกสวนแรงเดินติดปลายแข็งแกร่งชกล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด วันที่แล้วสถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง โดยไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ไปมาทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญกันบ้างอายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรชาวจังหวัดอุบลราชธานีมวยจังหวะสาดแข้งหนักฉลาดดักเตะอาวุธหนักชกครั้งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด วันสถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับแวววาววอวังพรมไปนะครับสำหรับไฟต์นี้จานมองไปว่าแก่นอุบลน่าจะสามารถสอนเชิงยอดกล้าได้ใส่กันไม่ยั้งแน่นอนครับคู่นี้จานจึงขอฟันธงไปที่แก่นอุบลครับผมโยกกันมาในช่วงที่สองของศึกมวยมันสนั่นเมืองที่จะเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ คู่ด้วยกันโดยคู่เอกจะเป็นเพชรชลธารออูดอุดรปะทะเอกมงคลนออนุวัฒน์ยิมในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์มาเริ่มกันที่เพชรชลธารอายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชาวจังหวัดกระบี่มวยขวาเข่าแหลมขยันเดินบูดุดันชกครั้งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด วันสถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดยไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยอดคัมภีร์แชมเปี้ยนมวยไทยในยกที่ สาม ไปส่วนทางด้านเอกมงคลมวยฝีมือครบเครื่องแข็งแกร่งหมัดศอกแรงบูดุดันชาวจังหวัดมหาสารคามชกครั้งล่าสุดเมื่อ หนึ่ง เดือนกับอีก ยี่สิบสาม วันสถิติ ห้า ไฟต์หลังสุดชนะ สาม แพ้ สอง โดยไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรพัทยาชิวมวยไทยไปนะครับผมสำหรับไฟต์นี้เพชรชลธารอาจจะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกเอกมงคลอยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่อาจจะใช้ลูกขยันในการเข้าชนมันอีกคู่แน่นอนครับคู่นี้จานจึงขอฟันธงไปที่เพชรชลธารครับสำหรับไฟต์นี้จานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จานด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในไฟต์หน้าสวัสดีครับ